ครับ วันนี้ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งครับ กับข้อสอบนายช่างเครื่องกลนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปหนึ่งนะครับ ในการนำเสนอข้อสอบนายช่างเครื่องกลครับ อันนี้ก็เป็นข้อสอบจริงนะครับ ผมจะขึ้นคำถามและคำตอบและคำอธิบายให้นะครับ เดี๋ยวเราไปลุยข้อสอบพร้อมๆกันเลยครับ ข้อหนึ่งนะครับ ตัวทำละลายของสีแลกเกอร์คือ คือทินเนอร์นะครับ ตัวทำละลายมีหน้าที่ละลายอนุพันธ์ของเซลลูโลสหรือเรซินนะครับ ให้ร่วมกับสารอื่น จริงๆก็มีหลายชนิดนะครับ แต่ที่นิยมใช้ก็คือทินเนอร์ครับ สอง ประแจจับท่อชนิดสายโซ่นั้นใช้กับงานประเภทไหนนะครับ ก็จะใช้กับท่อขนาดใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพประกอบครับ สาม เครื่องมืออุปกรณ์ตรวจสอบแนวเชื่อมด้วยตาเปล่า ได้แก่ข้อใด การตรวจแนวเชื่อมนะครับ เราจะใช้แว่นขยาย ข้อสี่ วาล์วประเภทใดที่มีลักษณะของลิ้นการไหลกลับ อยู่ในตัวนะครับ ก็คือเช็ควาล์วครับ ห้า ลวดสกรูบานพับประตู ตัวถังรถยนต์ใช้เหล็กชนิดใดทำ ก็คือใช้เหล็กกล้าคาร์บอนต่ำนะครับ ที่สามารถขึ้นรูปได้ง่ายนะครับ หก ดอกสว่าน สกัดกรรไกร มีดกลึง ควรเลือกเหล็กชนิดไหนไปผลิต ก็คือจะใช้เหล็กกล้าคาร์บอนสูงนะครับ มีความแข็งและมีความทนทาน เจ็ด รางรถไฟ เพลาเครื่องจักรกล เฟือง ไขควง ผลิตจากเหล็กชนิดใด จะผลิตจากเหล็กกล้าคาร์บอนปานกลางครับ แปด ผ้ายาง กระเบื้องยาง ทำจากพลาสติกอะไร คำตอบก็คือ พี วี ซี นะครับ เก้า คุณสมบัติของพลาสติก เอ บี เอส คืออะไร ทนต่อแรงกระแทกนะครับ สิบ พลาสติก เอ บี เอส มีข้อดีสามารถชุบโลหะใดๆได้ดีที่สุด คำตอบก็คือสามารถชุบโครเมียมได้ดีนะครับ สิบเอ็ด นมหนูไฟฟ้าที่คาร์บูเรเตอร์ ติดตั้งอยู่ในวงจรใด นมหนูไฟฟ้าจะติดตั้งช่วยในวงจรเดินเบานะครับ สิบสอง ในทำงานของลิ้นไอดีเปิดก่อนลิ้นไอเสียปิด เพื่ออะไร คำตอบก็คือเพื่อให้ไอดีช่วยกวาดไอเสียออกไปนะครับ ข้อ สิบสาม ลูกสูบทำมาจากโลหะชนิดใด ลูกสูบส่วนมากที่ใช้กันปัจจุบันจะสร้างจากอลูมิเนียมนะครับ สิบสี่ เหตุใดเครื่องยนต์จึงใช้ลูกสูบที่ทำด้วยอลูมิเนียม เหตุผลที่ใช้ลูกสูบที่ทำจากอลูมิเนียมก็คือ อลูมิเนียมมีความสามารถในการระบายความร้อนได้ดีนะครับ ห้า ฝาหม้อน้ำมีหน้าที่อะไร คำตอบก็คือฝาหม้อน้ำมีหน้าที่ควบคุมความดันในหม้อน้ำนะครับ สิบหก น้ำมันเบนซินที่ดีต้องมีค่าอะไรสูง ก็คือน้ำมันเบนซินคุณสมบัติต้องมีค่าออกเทนนะครับ ข้อ สิบเจ็ด แก๊สอะเซทิลีนคือข้อใด แก๊สอะเซทิลีนก็คือแก๊สที่เราใช้เป็นเชื้อเพลิงในการเชื่อมนะครับ ก็ ซี ทู เอช ทู สิบแปด ถ้าไม่มีฟลายวีลเครื่องยนต์จะมีอาการอย่างไร ก็คือเครื่องไม่ติดแน่นอนอยู่แล้วครับ สิบเก้า ระบบจุดระเบิดในรถจักรยานยนต์ รับกระแสไฟจากที่ใด คำตอบก็คือจากชุดแมกนีโตนะครับ ยี่สิบ น้ำมันออโต้ลูบมี เอส เอ อี เท่าใด ก็จะมี ยี่สิบ นะครับ ครับ นี่ก็จะเป็น ยี่สิบ ข้อที่พบเจอในสนามสอบ ถ้าพี่ๆน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่ก็กดติดตามได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม